นี่ครับยั่วๆตำถั่วครับตำถั่ว นี่แหละครับผมตำถั่วนะครับตำถั่วแซ่บๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาตำถั่วเด้อครับตำถั่วกินกลางเว้นนะครับเนาะ ตำถั่วเป็นถั่วปีนะครับเนี่ยใส่พริกใส่กระเทียมลงไปก่อน นี่ครับ มีพริกมีกระเทียมอ่ะโอเค แม่บ้านเนาะครับเป็นผู้ตำนี่ครับผม ตัวนี้ก็ เป็นน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าเครื่องปรุงนะครับ ก็มี มะกอกนะครับมะกอกนะครับมะกอก มีมะกอกนะครับ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองแล้วก็ ผงนัวครับผม แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บมะขามนะครับแล้วเราใส่หยังแล้วก็ ปลาร้าต้นนะครับหรือปลาแดกบ้านเฮานี่ครับปลาร้าต้นนะครับอ่านี่ครับ ครับแม่บ้านเป็นคนตำเด้อครับแล้วผมเป็นคนไทย นะครับอ่ะมาชมครับหักไส้นะครับ ตัวปีนี่ปีหนึ่งนะครับแล้วจังสิได้กินอ่า วันว่า ปลูกอะไรได้กินเลยก็รสชาติของเขาจะกรอบนะครับเวลาเขาตำเนี่ยจะกรอบ กรอบแซ่บนะครับ จะกรอบแซ่บนะครับ ตักใส่เอาที่กินหลายก็ใส่หลายครับที่กินหน่อยใส่หน่อยนะครับแล้วแต่ปริมาณที่เราจะกินครับผม กินหลายกินบ่หมดก็สิเสียของนะครับเอาเฉพาะเจ้าของกินหมด แซ่บๆนำกันเด้อครับ มื้อนี้ก็ ที่สิมากินนำก็มีผักลวกครับผมนี่ผักลวกนะครับผักกวางตุ้งลวกมะเขือแล้วก็มีไข่ต้มนำ กับข้าวเหนียวเราแหละครับผมกระติบข้าวเหนียวครับ นี่กระติบข้าวเหนียว อันนี้บ่ได้ถ่ายมุมกว้างเบิ่งนะครับถ่ายแคบๆจะเจาะจงเฉพาะอาหารเดี๋ยวสิมีการนั่งกินอีกนะครับเนาะ จะมีการนั่งกินนั่งหยังไปนำ อ่า
พอแล้ว
ตาม ตำข้างล่างนะครับเสียงยังบ่ดังตำบนยัน โต๊ะพังไหมครับ อืมฟังเสียงตำเอาเด้อครับแซ่บบ่แซ่บก็ นี่แหละ ของแซ่บต้องใช้เวลาจักหน่อยครับผมตำแต่กรอบอีหลีครับแซ่บนะครับเป็นถั่ว เป็นถั่วปี ทุกท่านบอกว่าถั่วปีมันเป็นจั่งใด คือบักถั่วเดือนบ่นี่ล่ะประมาณนี้ครับจะเป็นหน่วยจั่งซี้นะครับหน่วยสั้นๆหน่วยเขาบ่ยาวเลยครับหน่วยสั้นๆนี่หน่วยประมาณนี้นะครับ
มันสิมีสีม่วงนำ
มีสีเห็นบ่สังเกตง่ายๆครับผมสั้นๆแต่สีม่วง จับดูเขาจะอ่านี่แหละครับ กรอบๆหรือว่าแน่ใจก็หักกินเลยก็ได้ แต่ก็มีแค่นี้แหละครับนี่สังเกตสั้นๆมีสีม่วงปนนี่เขาเอิ้นถั่วปี ปีหนึ่งเขาจะเป็นฟักทีหนึ่งนะครับหรือเป็นหน่วยทีหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวทายยาวไปเลยนะครับเนาะ จนถึงตอนอ่านั่งกินนู่นแหละครับผม จะได้ต่อเนื่องที่นี่ก็ใส่มะเขือเทศไปก่อนครับมะเขือเทศนะครับ อ่าหวานลงไปอย่ายั่ว ใส่มะกอกไปน้ำนะครับเนาะผู้ใดมีมะขามก็ใส่มะขามนะครับสามารถใส่ได้หรือว่าผู้ใดบ่มักก็ใส่มะนาวก็ได้ครับบักนาวก็ได้ น้ำกระเทียมดองจักหน้อยนะครับเนาะ อ่าโอเคน้ำกระเทียมดองนี่ซอยออกรสหวานรสหอมเนาะครับ แล้วก็ผงนัวครับตัวนี้เฮาบ่จำกัดนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มักอันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า แล้วแต่ผู้มักนะครับยี่ห้อใดก็ได้ครับผมเดี๋ยวนี้ก็รสชาติใกล้เคียงกันครับก็ลองซื้อมาซิมมา กินกันเบิ่ง นะครับเดี๋ยวเราค่อยปรับจูนเอาว่าเรามักแบบใด บ่ใส่น้ำตาลบ่
เดี๋ยวเบิ่งกัน ว่าอันนี้มันก็ว่า
อืม เอาปลาร้าบ่ใส่ใส่บ่เสียที่หลัง อ่านี่ของนี่แหละครับรสเด็ดอยู่หม้องนี้ครับนี่นี่ปลาร้าต้อนนะครับเป็นปลาขาว นะครับขอดเกล็ดแล้วโอ้ปลาร้าข้างปีแล้วครับบ่ได้มากินง่ายๆเด้อครับ มัน ว่าสิมาหมักกันเดือนสองเดือนกินบ่แม่นเด้ครับอื้อหือเบิ่งรสชาติ เบิ่งนะครับ หอมไหมครับ โอ้แค่ได้กินก็รู้ว่าแซ่บนะครับ อันนี้ตำกินเที่ยงนะครับบ่ได้ตำหลายนะครับตำพอประมาณนะครับ ตำพอเรากินหมด อื้อหือเดี๋ยวผมซิมก่อน
เห็นไหม
เอาแม่แม่ซิมกันแหละ อืมแซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่อืมแม่บ้านว่าแซ่บนะครับแม่บ้านว่าแซ่บอืมแต่แม่บ้านว่าแซ่บ
เติมอีกหน่อย
อ่าเติมสักหน่อยครับขาดเค็มอยู่หน่อยหนึ่งอ่าโอเคได้กัน
ไม่หรอก มักเค็ม
มันกินเค็มนะครับเนาะ <laughs> บ่หยังครับตำแล้วแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินคือเก่าครับ แต่กินว่าแซ่บครับ กินนี่หอมเตะจมูกเลยครับทวนๆเลยครับ อ่า นี่ใส่จานปลาร้าเฮานี่ล่ะอ่ะเทใส่เลยบ่ เป็นจั่งใด ว้าวนี่ครับอืม นี่ละประมาณนี้แหละครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ประมาณนี้ครับ ของแซ่บเนาะครับเนาะโอ้ยนี่มือไก่ครับมือไก่นะครับอืม นี่ครับเดี๋ยวเอามากินกันบาดนี้ครับทายยาวๆไปเลยนะครับเนาะมากินกัน ที่กินกับกับมีนี่แหละครับไข่ต้มนะครับนะครับมีผักลวกนะครับมะเขือครับไอ้ผักกวางตุ้งลวก นะครับกับข้าวเหนียวนี่กระติบข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียวกับประมาณนี้ครับนี่อุ่นๆนี่ครับผม สวยงามครับอ่าโอเคเดี๋ยวเข้ามากินกันเลยครับผมว่าจะแซ่บบ่แซ่บมาลงมือจัดกันเลยครับผม มาครับเด้อมากินน้ำกันบาดนี้ แซ่บๆตำถั่ว ตำถั่วปี นี่ไข่ลวกนะครับนะกินน้ำกันบัด อันนี้เป็นเขาเที่ยงเนาะครับแต่ว่าเป็นเขาบ่ายแล้ว
อืม
อืม สุดยอดเลยครับ กรอบอร่อย ของแซ่บของแซ่บ
มันแซ่บอีหลี
กรอบ มันต้องมีปลาปลาปิ้งเนาะ แต่ปลาดุกปิ้งนะ อืม แม่บ้านจีบปลาร้าต้อนให้พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ของหวานไหมสมเลยไงพี่น้อง โลจะหวานหรอ
ห้าสิบบาท
โลห้าสิบบาทแต่บ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บนะครับนี่โอ้สมรังสิตหรือสมใส
จ้าน้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งเป็นยังไง อืมบ่แม่น
กับเจ้าวะ
อืม
สิเพิ่งจักสิต่อล่ะ
หวานใส่เลยหมดเลย อันซื้อมาจืดจุเลยอย่างโอ้บ่คือ
คิดฮอดทุ่งนาเลยสิไปเลย
อืม ปลาขาวเนาะ อืมปลาตอนเด้อพี่น้อง มาครับมากินน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน ว่าจะเป็นตำบักถั่วตำบักหุ่งตำแตง กินน้ำไหนก็แซ่บยำนั้นนะครับ วิวบรรยากาศด้านหลังอาจจะบ่สวยงามเด้อครับเด้อแต่บ่เป็นหยัง เฮามารีวิวเรื่องอาหารเนาะครับ
กินข้าวกัน
อืม ปลาแดกไหม นัวครับ ของเจ้าไหนบุนี่เพราะว่าแม่เฒ่าซื้อไว้ให้เนาะครับ มามาจากบ้านเนาะ
อืม
แม่งครับ อืม เขียวอ่อน บางเคยอยากกินสุกเสือขึ้นเสือขึ้นมาเลย แล้วกี่ห้องสุกมีตัวนี้เนาะ
ตายแล้ว
ว่ามันดกอีกแต่มันเป็นอย่างนี้ตาย
อืม
หมดน้ำมันดูเลย ไข่ต้มครับ ไข่ต้มยำมะตอย อืม ของแซ่บของแซ่บ อืม ครับ เขืออ่อนนะครับเนาะนี่ เขือบ้านเฮาปลูก
พักบ้านไว้เลย
นี่ของมันบ้านนะครับ หญิงวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวไปใส่เบิ้ง ตอนนี้โอ้พอได้อยู่เนาะขอไป ไปรอบหน้านะครับเนาะ ของมันบ้านหลายหลายครับ ก่อนหน้านี้พักบ้านสิหลายครับหลังเกี่ยวเขาเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พากันอ่า พาปลูกนะ ผู้แม่บ้าน ถ้าเสียถังนอกครับก็เฮ็ดแล้วเขาแล้วนั่งพากันปลูกผักปลูกพริก ของบ้านเนี่ยปลอดภัยจริงแล้วปลอดภัย บ่มีสาร น้ำแข็งก็พอบ่
ไปไปหนู
ผมว่าต้องกลับมาแล้ว ให้มันสู้ ไปตำยี่ย่ำเกี่ยวเขาเนาะ ตั้งแต่ตั้งนี้ครับ
มันจะเปลี่ยน
น้ำแกงเหมือนกับ
แน่นอน
น้ำ
เพื่อ
ฮะ
อืมลองเปลี่ยน เอาบอก
ทั้งนี่ทั้งแกง อืม โอเค หมองนี้เขาจะสั่งยังสั่งหมดเลย
จัด มองพักที่ละ
อืมเอาผักนั่งกินอะไรเลย
อืม
เขาแห้งนะกรอบกรอบกรอบเลย
หนาวหนาว
กินมะเขือเทศครับผิวงาม
อะไร
อืมกินอยู่เข้ากันนั่นแหละ กินแต่ผักกันหมู หมูกินผักแล้วมันก็มีไขมันเยอะนะ
ไม่ ถึงว่าอาหาร
อืมปลาร้าไหมแซ่บ แค่นาที อืมแค่นาทีเหรอ
สิบ
อืมสองนาที ของแซ่บก็ต้องกินหลายๆคนนะจังแซ่บ ไปกินตอนเกี่ยวของตำตัวตำหง ต้มปลาเนาะครับร้อนๆโอ้ยสด ต้มปลาเนาะ ใส่หมดแดง
ไปหาบ่เฮา อือ
อะไรล่ะ นี่หนูตึกแหบ้าง
อืม
ห่วยแล้ว
อ๋อ พูดแต่
ฮะ พูดแล้วแตก
อ้าว มันแตก
ไปกินมันต้องห้องน้ำลงหาบน้ำกับไปกินหน้าเย็นไม่เหรอเอา
ตัวนี้ตก
ใส่หมดแดงแสบเลย สดน้ำโอ้ย ไปมันจองหัว
ปลาตัวนั้นฉันไว้ดีนะเนี่ย มันมีแล้ว
โอ้ยกินน้ำอะไรของมันนั่นนะ เอามาต้มจนเปื่อยแห้งเลย
กินอิ่มเหรอมะ
เอากินจน ประมาณ
ไม่เกลือ
ไม่ว่า
เอาบ่
มาตบท้ายด้วยของหวาน พี่น้องเอ้ย โอ้แช่เย็นพอ จังที่ อืมหวาน
สิบสอง
อืม โอเคครับ คลิปนี้ขอจบตำนี้ก่อนเด้อครับเด้อมากินข้าวน้ำกันครับผมกินข้าวน้ำกันกินข้าวน้ำกัน ครับผม